อันดับที่ 10 เมืองเกตตี้เบิร์ก เมื่อปี 1863 เป็นช่วงเวลาที่มีสงครามกลางเมืองในสหรัฐ โดยเป็นการต่อสู้กันระหว่างฝ่ายสหรัฐอเมริกานำโดยนายพลจอร์จกอร์ดอนมีดกับฝ่ายสมาพันธรัฐอเมริกานำโดยนายพลโรเบิร์ตเอ็ดเวิร์ดลีซึ่งการสู้รบกันในสถานที่นี้เป็นที่รู้จักกันในนามของ Battle of Gettysburg ที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็นำกองกำลังเข้าปะทะกันเป็นระยะเวลาต่อเนื่อง 3 วัน มันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดและนองเลือดมากที่สุดอีกเหตุการณ์หนึ่งมีผู้บาดเจ็บล้มตายกันเป็นว่าเล่นโดยฝ่ายสมาพันธรัฐอเมริกาเข้ายึดโรงแรมที่มีชื่อว่าเฮอเป็นสถานที่รักษาพยาบาลซึ่งก็มีการเล่าต่อๆกันมาว่าพวกเขาตัดแขนขาผู้บาดเจ็บแล้วโยนออกนอกหน้าต่างกันเป็นว่าเล่นมีเสียงร้องอันแสนเจ็บปวดดังออกมาตลอดเวลาส่วนพื้นที่อื่นของเมืองเกตตี้เบิร์กก็กลายเป็นสนามรบแทบทุกตารางเมตรมีผู้คนถูกสังหารทุกซอกทุกมุมซึ่งหลังจากการปะทะกันในครั้งนี้จบลงประเมินว่ามียอดผู้เสียชีวิตจากทั้งสองฝ่ายรวมกันประมาณ 50,000 คนซึ่งจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายสมาพันธรัฐอเมริกาและนับจากนั้นไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานมากแค่ไหนผู้คนก็ยังเล่าขานกันว่าตามบ้านตามอาคารร้างตามสวนสาธารณะเก่าหรือแม้แต่ตามท้องถนนก็มักจะมีคนเห็นวิญญาณและได้ยินเสียงร้องโหยหวนอยู่เสมอ อันดับที่ 9 เมืองออราดูชูแกน อย่างที่เราทราบกันดีว่าสงครามโลกครั้งที่2สร้างความสูญเสียอันยิ่งใหญ่และหนึ่งในนั้นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 10 มิถุนายน ปี 1944 เมื่อทางกองทัพนาซีบุกไปที่เมืองออราชูแกนภายในประเทศฝรั่งเศสด้วยความที่กองทัพนาซีต้องการยึดเมืองนี้ให้ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดพวกเขาจึงทำการโจมตีแบบไม่เลือกหน้าพวกเขาไล่สังหารพลเรือนอย่างบ้าคลั่งไม่ว่าชาวบ้านจะหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านอยู่ในโบสถ์หรืออยู่ในซอกหลืบไหนก็ตามก็หนีไม่พ้นความโหดร้ายของทหารนาซีแล้วลงเอยด้วยการถูกสังหารอย่างน่าเศร้าซึ่งต่อมาในภายหลังก็มีชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโรเบิร์ตเฮบราสได้ออกมาบอกเล่าประสบการณ์ว่าเขาคือหนึ่งในผู้รอดชีวิตเพียงไม่กี่คนจากเหตุการณ์นั้นซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวเขาซ่อนตัวอยู่ใต้กองซากศพเขาต้องอดทนอยู่เป็นเวลานานจึงรอดพ้นสายตาทหารนาซีมาได้และเขายังเล่าว่าเขาเห็นทหารนาซีกราดยิงผู้คนจำนวนมากและยังมีการเผาคนทั้งเป็นด้วยและจากการสำรวจพบว่ามีชาวเมืองเสียชีวิตมากถึง642คนในจำนวนนี้เป็นเด็ก247คนซึ่งในปัจจุบันเมืองออราชูแกนก็ตกอยู่ในสภาพเมืองร้างที่สภาพนั้นเต็มไปด้วยความหดหู่และความสิ้นหวัง อันดับที่ 8 หอคอยแห่งลอนดอน นี่คือสถานที่สุดเฮี้ยนที่โด่งดังมากในประเทศอังกฤษกับหอคอยแห่งลอนดอนที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี 1078 ภายในอาณาเขตนั้นก็มีทั้งอาคารที่อยู่อาศัยและมีหอคอยอีก 20 แห่งรวมกันแล้วทำหน้าที่หลักอยู่2อย่างนั่นคือการเป็นพระราชวังของราชวงศ์และการทำหน้าที่เป็นป้อมปราการปกป้องลอนดอนจากข้าศึกศัตรูจากนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไปหลายร้อยปีสถานการณ์บ้านเมืองก็เปลี่ยนไปหน้าที่ของหอคอยแห่งนี้ก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันมันถูกใช้เป็นสถานที่คุมขังใช้ทรมานนักโทษและเชลยศึกใช้เป็นคุกสำหรับคนระดับสูงไม่ว่าจะเป็นขุนนางหรือราชวงศ์ก็ล้วนแล้วถูกนำมาขังและลงโทษที่นี่ส่วนตำนานที่โด่งดังมากที่สุดก็คือเหตุการณ์ที่มเหสีองค์ที่2ในพระเจ้าเฮนรี่ที่8ถูกตัดสินประหารชีวิตที่หอคอยแห่งลอนดอนซึ่งเล่ากันว่าเพชฌฆาตตัดเศียรของพระนางแล้วชูขึ้นฟ้าในขณะนั้นพระเนตรของพระนางยังลืมอยู่สีหน้าของพระนางเต็มไปด้วยความเครียดแค้นอย่างที่สุดและแม้ว่าวันเวลาจะล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันก็มีหลายครั้งที่ผู้คนเห็นวิญญาณของพระนางในรูปลักษณ์ของผีหัวขาดซึ่งมักจะเดินหิ้วหัวอยู่ริมระเบียงอีกทั้งยังมีคนได้ยินเสียงโซ่ตรวนและได้ยินเสียงกรีดร้องของพระนางอยู่บ่อยๆด้วย อันดับที่ 7 เมืองคีเวส เมืองคีเวสที่อยู่ในรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกามีตำนานที่เล่าต่อกันมาอย่างน่ากลัวว่าในปี 1904 ลูกของนายโรเบิร์ตยูจีนออตโตได้รับตุ๊กตาตัวหนึ่งมาเป็นของขวัญโดยที่ไม่รู้เลยว่านี่คือตุ๊กตาต้องคำสาปที่ส่งมาจากคนที่ไม่ชอบครอบครัวนี้จนกลายเป็นว่ารับตุ๊กตาผีสิงเข้ามาในบ้านซึ่งหลังจากนั้นคนในครอบครัวก็รู้สึกว่าเหมือนจะได้ยินเสียงตุ๊กตาตัวนี้พูดได้บางทีก็เห็นมันเดินไปเดินมาจากนั้นเรื่องราวก็เลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆตุ๊กตาตัวนี้เริ่มทำลายข้าวของในตอนที่ไม่มีใครอยู่บ้านและบางครั้งก็ดูเหมือนว่ามันพยายามจะฆ่าคนในครอบครัวด้วยนั่นจึงทำให้พวกเขาตัดสินใจเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปเก็บไว้ในห้องใต้หลังคาแล้วปิดล็อกอย่างแน่นหนานั่นจึงทำให้ครอบครัวโรเบิร์ตเริ่มกลับมาใช้ชีวิตสงบสุขได้อีกครั้งจากนั้นวันเวลาผ่านไป 70 ปี หรือก็คือปี 1974 ก็มีการขายบ้านหลังนี้ออกไปแล้วครอบครัวที่ย้ายเข้ามาใหม่ก็ไม่เคยรู้เรื่องราวขนหัวลุกนี้มาก่อนเลยจนกระทั่งพวกเขาได้เจอเข้ากับตัวเองไล่ตั้งแต่การได้ยินเสียงกรีดร้องของตุ๊กตาไปจนถึงการพยายามฆ่าคนในครอบครัวนั่นจึงทำให้เรื่องราวของตุ๊กตาตัวนี้โด่งดังเป็นอย่างมากและถูกเล่าขานต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆซึ่งในปัจจุบันเจ้าตุ๊กตาโรเบิร์ตที่ว่านี้ก็ถูกจัดแสดงเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์มาเทโลภายในรัฐฟลอริดา อันดับที่ 6 เกาะตุ๊กตาผี ยังคงอยู่กับเรื่องราวของตุ๊กตาหลอนๆในข้อนี้ถึงคิวของเกาะตุ๊กตาผีซึ่งเป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ในคลองโซชิมิลโกของประเทศเม็กซิโกโดยเรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าดอนจูเลียสซานตานาได้เดินทางเข้ามาอาศัยอยู่ในเกาะแห่งนี้จนกระทั่งวันหนึ่งเขาพบศพเด็กผู้หญิงที่เสียชีวิตจากการจมน้ำในคลองซึ่งในตอนแรกนั้นเขานำศพที่ว่านี้ขึ้นมาไม่ได้แต่จากนั้นไม่ว่าจะพยายามหาศพเท่าไหร่เขาก็หาไม่เจอผ่านไปวันแล้ววันเล่าก็ยังหาไม่เจอสักที จนเมื่อก้าวเข้าสู่ฤดูแล้งปริมาณน้ำในคลองก็ลดลงเขาจึงเริ่มต้นค้นหาศพอีกครั้งซึ่งเขาก็ยังไม่พบศพของเด็กผู้หญิงคนนี้เลยแต่กลับพบเป็นตุ๊กตาหนึ่งตัวที่จมอยู่ใต้ก้นคลองแทนเขาหยิบตุ๊กตาตัวนี้ขึ้นมาแล้วเอาไปแขวนไว้ที่ต้นไม้เพราะเชื่อว่าจะช่วยป้องกันผีสางวิญญาณร้ายได้จากนั้นในเวลาต่อมาเขาก็เริ่มได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องซึ่งก็มีทั้งร้องไห้ร้องเพลงและร้องเรียกขอความช่วยเหลือเสียงที่ว่านี้มันทำให้เขากลัวมากๆเขาจึงไปหาตุ๊กตามาแขวนเพิ่มเป็นจำนวนนับไม่ถ้วนเขาแขวนไว้ทั่วทั้งเกาะทั่วทุกจุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยเขาคิดว่าไม่ว่าวิญญาณของเด็กหญิงจะล่องลอยไปที่ส่วนไหนของเกาะเธอก็จะได้มีตุ๊กตาเล่นมีตุ๊กตาเป็นเพื่อนจะได้ไม่เหงาแล้วน่าจะทำให้วิญญาณของเธอสงบลงได้จากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่ปี 2001 มีคนพบศพของนายดอนจูเลียสซานตานาลอยเสียชีวิตอยู่ในคลองส่วนชาวบ้านและคนหาปลาที่ผ่านไปผ่านมาปัจจุบันก็ยังได้ยินเสียงร้องของเด็กผู้หญิงอยู่เสมอและบางครั้งพวกเขาก็รู้สึกว่าตัวเองถูกตุ๊กตาเหล่านี้จ้องมองหรือไม่ตุ๊กตาก็หันหน้ามามองด้วยซ้ำอันดับที่ 5 หมู่บ้านโตราจา มาถึงเรื่องราวจากประเทศอินโดนีเซียกันบ้างหมู่บ้านที่มีชื่อว่าโตราจานั้นมีความแปลกและน่าขนลุกจริงๆโดยคนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้สืบทอดประเพณีที่มีชื่อว่ามะเนเนมาอย่างยาวนานซึ่งจะมีการนำเอาศพของคนในครอบครัวออกมาปีละหนึ่งครั้งเอาขึ้นมาแล้วก็จะนำร่างมาทำความสะอาดแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่แล้วพาศพเดินไปยังสถานที่ที่ตัวเองเสียชีวิตจากนั้นก็จะพากลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้งและเมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมและขั้นตอนต่างๆอย่างสมบูรณ์ก็จะเอาศพกลับเข้าไปในโลงศพเหมือนเดิมส่วนวิธีการเก็บโลงศพของพวกเขานั้นก็แปลกไม่แพ้กันซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3วิธีวิธีแรกคือการเอาโลงศพไปไว้ในถ้ำหรือใส่เอาไว้ในช่องหินที่แกะสลักเอาไว้วิธีที่2คือการเอาโลงศพไปแขวนไว้ที่หน้าผาและวิธีที่3ถ้าหากว่าศพนั้นเป็นเด็กก็จะเอาศพไปใส่ไว้ในโพรงต้นไม้อีกทั้งยังมีการทำตุ๊กตาไม้ขึ้นมาตั้งเพื่อเป็นตัวแทนของผู้เสียชีวิตด้วยซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้สำหรับชาวเกาะนั้นถือเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นประเพณีที่พวกเขายึดมั่นกันมานานแต่สำหรับคนต่างถิ่นที่เข้ามายังเกาะแห่งนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบรรยากาศที่พวกเขาเห็นนั้นน่าขนลุกจริงๆอันดับที่ 4 คุกเขมรแดง ในข้อนี้เป็นสถานที่สุดสยองจากประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างกัมพูชาโดยในช่วงปี 1975 ถึงปี 1979 เป็นช่วงเวลาที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์อย่างเขมรแดงเรืองอำนาจอย่างขีดสุดพวกเขามีทั้งกำลังพลอาวุธและอำนาจล้นมือโดยฝ่ายเขมรแดงต้องการสร้างสังคมใหม่ขึ้นมาดังนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่ขวางทางหรือไม่ยอมรับแนวคิดของพวกเขาก็จะถูกเขมรแดงสังหารสิ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนหนุ่มสาวที่มีความรู้และคนที่มีทักษะวิชาชีพติดตัวจะถูกพุ่งเป้ามากเป็นพิเศษโดยจะหลงเหลือไว้เพียงแค่คนแก่ที่แทบจะไม่มีทักษะอะไรเลยการสังหารผู้คนของฝ่ายเขมรแดงนั้นถือได้ว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่มีความโหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในโลกเพราะมีชาวกัมพูชาถูกสังหารไปกว่า2ล้านคนจากประชากรทั้งหมด7,500,000 คน ซึ่งหนึ่งในสถานที่ที่โหดร้ายมากที่สุดก็คือคุกเขมรแดง มันคือคุกที่ถูกดัดแปลงมาจากโรงเรียน โดยกองกำลังเขมรแดงจะจับคนมาขังไว้ที่นี่ แล้วทรมานนักโทษอย่างรุนแรง แล้วก็จบลงด้วยการสังหารนักโทษเหล่านั้นจนหมดสิ้น ซึ่งหลังจากที่ยุคนี้ผ่านไปก็มีการเข้ามาสำรวจ จนขุดพบกะโหลกมนุษย์ไม่ต่ำกว่า 8,000 ชิ้น และจากวัตถุพยานกับเอกสารต่างๆทำให้ประเมินได้ว่ามีชาวกัมพูชาถูกฆ่าในคุกเป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า 17,000 คน อันดับที่ 3 สุสานใต้ดิน ใต้กรุงปารีสนั้นมีอุโมงค์เหมืองหินปูนที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยโรมัน คนโบราณขุดอุโมงค์นี้ขึ้นมาเพื่อเอาหินปูนไปสร้างอาคารบ้านเรือน วิหารและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ จนกระทั่งในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 18 บทบาทของอุโมงค์แห่งนี้ก็เปลี่ยนไป เพราะในสมัยนั้นสุสานหลายแห่งในปารีสไม่มีพื้นที่สำหรับฝังศพแล้ว ไม่สามารถรองรับศพใหม่ๆได้ทำให้ผู้คนในสมัยนั้นต้องเอาศพไปฝังตามจุดต่างๆ ซึ่งหลายศพถูกฝังเอาไว้ไม่ดีทำให้เกิดกลิ่นเหม็น แล้วมีเชื้อโรคกระจายไปทั่ว สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน จนต้องพากันออกมาร้องเรียนกันยกใหญ่ ต่อมาในปี 1780 เกิดเหตุการณ์ฝนตกหนักติดต่อกันยาวนานทำให้สุสานหลายแห่งในปารีสผุพัง แล้วมีศพที่เน่าเปื่อยไหลลงไปตามท้องถนน และแม้ว่าทางการฝรั่งเศสจะพยายามแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร ปัญหาที่ฝังศพไม่พอนี้ก็ยังแก้ไขไม่ได้สักที จนกระทั่งในปี 1786 ผู้ที่เป็นเจ้าของอุโมงค์เมืองหินปูน ก็ทำการบริจาคอุโมงค์นี้ให้เป็นสุสานแห่งใหม่ ปารีสจึงสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ จากนั้นทางการฝรั่งเศสก็ทำการขนย้ายศพจากสุสานต่างๆทั่วปารีสเอามาไว้ในอุโมงค์แห่งนี้ แต่ทว่าการขนย้ายนี้ใช้เวลานานมากๆ เพราะกว่าจะแล้วเสร็จก็ปาเข้าไปในปี 1860 จึงได้ออกมาเป็นอุโมงค์ที่เต็มไปด้วยกะโหลกและโครงกระดูกมนุษย์นับไม่ถ้วน มองดูแล้วน่าขนลุกเป็นอย่างมาก แต่ถึงแม้ว่ามันจะดูน่ากลัวมากแค่ไหน ปัจจุบันอุโมงค์แห่งนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมไปแล้ว อันดับที่ 2 เกาะฮาชิมะ เกาะฮาชิมะตั้งอยู่กลางทะเลอย่างโดดเดี่ยว ในเขตจังหวัดนางาซากิของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเกาะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ แต่ถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัทมิตซูบิชิในปี 1887 เพื่อใช้เป็นที่พักและศูนย์ปฏิบัติการสำหรับการขุดเหมืองถ่านหินใต้ทะเล จึงมีคนงานและครอบครัวเข้ามาอยู่อาศัยเต็มเกาะ จากนั้นก็มีการพัฒนาเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร โรงเรียน โรงพยาบาลและอื่นๆ ในเวลาต่อมาพลังงานถ่านหินก็ไม่เป็นที่ต้องการของญี่ปุ่นอีกต่อไป บริษัทมิตซูบิชิจึงจำใจต้องปิดกิจการส่วนนี้ และอพยพผู้คนทั้งหมดออกจากเกาะ ทำให้เกาะฮาชิมะกลายเป็นเกาะร้างโดยปริยาย ต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ญี่ปุ่นจับนักโทษกับเชลยศึกชาวจีน และชาวเกาหลีใต้มาไว้ที่เกาะนี้ แล้วบังคับให้ทำเหมืองถ่านหิน จนทำให้มีคนบาดเจ็บล้มตายไปไม่น้อย แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เกาะฮาชิมะติด1ใน 5 ของเกาะที่สยองมากที่สุดในโลก จริงๆแล้วก็น่าจะมาจากบรรยากาศอันรกร้างที่ดูแล้วน่าขนลุกกับเรื่องเล่าที่พูดต่อๆกันมา โดยในส่วนของเรื่องเล่านี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากผู้ผลิตภาพยนตร์ที่เคยมาใช้สถานที่ถ่ายทำอย่างเช่นภาพยนตร์ Battle Royale ที่ทีมงานกล่าวว่าพวกเขามักจะถ่ายติดวิญญาณอยู่เสมอหรือไม่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆตัดภาพมาที่ปัจจุบันเกาะฮาชิมะก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมไปแล้วเช่นกัน อันดับที่ 1 โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล เหตุการณ์นี้ถือได้ว่าเป็นอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ที่เลวร้ายมากที่สุดครั้งหนึ่งในโลกโดยเกิดขึ้นในวันที่ 26 เมษายน ของปี 1986 โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศยูเครนในตอนนั้นวิศวกรทำการทดสอบระบบหล่อเย็นและระบบทำความเย็นฉุกเฉินของแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์แต่ทว่าการทดสอบนี้ล่าช้ากว่าที่ควรจะเป็นจนเวลาล่วงเลยสู่ช่วงกลางคืนทำให้ต้องมีวิศวกรกะดึกเข้ามารับช่วงต่อและด้วยความที่แผนงานนี้ไม่เป็นไปตามที่เวลากำหนดไว้จึงเกิดเหตุแรงดันในน้ำสูงขึ้นอย่างฉับพลันแล้วระบบตัดการทำงานอัตโนมัติก็ไม่ทำงานอีกส่งผลทำให้แกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์หมายเลข 4 มีความร้อนสูงขึ้นเกินพิกัดแล้วระเบิดออกมาในที่สุดแรงระเบิดนี้ทำให้ขี้เถ้าที่ปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีพวยพุ่งขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศมันลุกลามไปถึงยุโรปตะวันออกยุโรปกลางและยุโรปเหนือจนทำให้การระเบิดในครั้งนี้ถูกจัดความรุนแรงไว้ที่ระดับ 7 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตามเหตุการณ์นิวเคลียร์และปริมาณกัมมันตภาพรังสีของมันนั้นก็มากกว่าเหตุการณ์ระเบิดนิวเคลียร์ถล่มเมืองฮิโรชิมาถึง 4 เท่าแล้วผลกระทบจากการระเบิดคือต้องมีการอพยพประชากรประมาณ 336,000 คนอย่างเร่งด่วนแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีผู้คนจำนวนมากที่สัมผัสกัมมันตภาพรังสีเข้าไปแล้วจนทำให้ในเวลาต่อมามีคนป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากถึง 4,000 คนอีกทั้งยังมีคนที่ร่างกายผิดปกติอย่างรุนแรงอีกประมาณ 600,000 คนอีกด้วยซึ่งสิ่งที่ทำให้พื้นที่นี้สยองมากกว่าที่ไหนๆก็คือการที่สถานที่เกิดเหตุยังคงมีกัมมันตภาพรังสีเข้มข้นตกค้างอยู่ซึ่งกว่าที่จะรอให้มันสลายไปเองตามธรรมชาติก็ต้องใช้เวลานานถึง 24,000 ปีซึ่งในระหว่างนี้การเข้าไปในสถานที่เกิดเหตุยังคงเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งยวด